สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการวิเคราะห์ข่าวการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าใน อาทิตย์ถัดไปคือวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมนะครับผมจะย้ายรายการนี้ไปตอนประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็จะได้ดูข่าวกันเต็มอิ่ม 1 ชั่วโมงเลยนะครับเสนอได้หลากหลายยิ่งขึ้นเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมได้มากยิ่งขึ้นตอนนี้มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับก็แล้วตอนดึกๆนี่ก็นักบริหารนักธุรกิจจะได้มีโอกาสได้ดูนะครับตอนนี้ก็คนส่วนใหญ่กำลังทำงานอยู่ก็จะลำบากนิดนึงที่มาดูรายการนี้นะครับผมขอเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ผมมักจะเริ่มต้นเป็นประจำคือเรื่องความคิดสร้างสรรค์เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับไปดูภาพกัน อันนี้เขาเรียกว่า keyless board นะครับเป็นแป้นพิมพ์ของโลกอนาคตนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เนื่องจากว่าทางฝรั่งนะครับเขาคิดแป้นพิมพ์ที่คุณสามารถจะใช้แค่นิ้วหัวแม่โป้งทั้งซ้ายทั้งขวาในพิมพ์นะครับโดยไม่ต้องมีนิ้วอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องเลยเนื่องจากว่าเครื่องตรงนี้นะครับมันจะผสมคำเองโดยอัตโนมัติแล้วมันจะทำให้พิมพ์เร็วขึ้นแบบ 5-6 เท่าตัวเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆแต่ถ้ามาใช้กับเมืองไทยนี่ก็คงจะต้องมานั่งผสมอักษรภาษาไทยพยัญชนะกันใหม่เหมือนกันนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็ใช้เวลาเรียนรู้ไม่นานครับแค่วัน 2 วันนะครับซึ่งเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาใช้เวลาในการ develop ไปสู่ mass market หรือ commercialization จากห้องแลบเนี่ยไม่นานนะครับผมเชื่อว่าในเวลาอีกไม่เกินสักปีครึ่ง 2 ปีเนี่ยไอ้เจ้าเครื่องที่ว่านี้นะครับไอ้แป้นพิมพ์แบบนี้จะมาใช้กับโน้ตบุ๊กตัวใหม่ใช้กับแท็บเล็ตตัวใหม่รวมถึงหน้าปัดของมือถืออันใหม่ด้วยนะครับแล้วก็จะพิมพ์ข้อความได้รวดเร็วขึ้น 4-5 เท่าตัวเลยนะครับอย่างว่าใช้เฉพาะนิ้วหัวแม่โป้งครับแล้วเครื่องมันจะผสมคำเองนะครับนั่นก็คือเทคโนโลยีใหม่นะครับของแป้นพิมพ์ในอนาคตนะครับ ต่อไป ขอไปดูเรื่องของนักร้องดังระดับโลกคือ Lady Gaga ที่ผมนำเอาข่าวนี้นะครับมาให้ท่านผู้ชมดูเนื่องจากว่า Lady Gaga นี่เป็นนักร้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับรูปร่างก็ธรรมดาตัวเล็กๆแต่ที่เธอโด่งดังระดับโลกและประสบความสำเร็จมากๆนี่ส่วนหนึ่งเกิดจากความมุ่งมั่นในตัวเธอเองและส่วนที่สำคัญที่สุด2เรื่องก็คือว่าคนแต่งเพลงก็เก่งแต่ที่เหนือกว่าองค์ประกอบ2อย่างแรกคือว่าเธอรู้จักทำตัวเป็นจุดเด่นน่าสนใจโดยใช้ costume ครับคือเครื่องแต่งกายเสื้อผ้า accessory เครื่องประดับต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแฟชั่นสไตลิสต์เนี่ยก็มีส่วนอย่างมากทำให้นักร้องของต่างประเทศรวมถึงคนไทยเรานะครับที่ไปต่างประเทศดังได้มาดูกันครับ เลดี้กาก้านี่ก็เป็นนักร้องที่โด่งดังมากนะครับลองสังเกตเครื่องแต่งตัวของเธอนะครับสามารถจะเป็นข่าวพาดหัวในหนังสือพิมพ์ magazine ได้ง่ายๆเลยนะครับค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอวังการ์ดคือล้ำโลกทันสมัยล้ำยุคมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกๆเนี่ยตอนที่เธอทำเสื้อผ้าอย่างนี้ออกมาก็ดูแล้วตลกๆนะครับบางคนก็ไม่รู้คิดว่าเธอคงจะไปได้ไม่สักกี่น้ำปรากฏว่ายิ่งมายิ่งดังเรื่อยๆแล้วเธอก็มีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้แฟนคลับของเธอเองเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ติดใจตรงเสียงร้องมากเท่ากับการแต่งเนื้อแต่งตัวเครื่องประดับแต่งผมแต่งหน้านะครับตั้งแต่หัวจดเท้านี่เธอจะไม่เหมือนนักร้องคนใดเลยในโลกนะครับเป็นที่น่าสนอกสนใจมากๆนะครับ บางทีเราคนไทยอาจจะดูว่าเธอนี่ติงตองหรือเปล่านะครับเอาอะไรมาใส่หัวใส่ตัวเต็มไปหมด แต่ว่านั่นเป็นวิธีการเรียกความสนใจที่ดีมาก แล้วการที่เธอสามารถจะปรากฏบนข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์หรือแมกกาซีนหลายฉบับได้นั้นทำให้เธอแทบจะไม่ต้องโฆษณาตัวเองมากมายนะครับแล้วก็ประหยัดงบโฆษณาปีหนึ่งได้มหาศาลนะฮะแล้วเสื้อผ้าแนวการแต่งกายของเธอนั้นก็มีคนที่ไปทำเสื้อผ้าในเว็บไซต์ในออนไลน์สำหรับแฟนคลับที่อยากจะแต่งตัวเหมือนเธอด้วยนะครับเพราะนั้น Lady Gaga ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า the fame monster คือคนที่มีชื่อเสียงมาก และแต่งตัวเหมือนกับสัตว์ประหลาด แต่ว่าน่าทึ่งครับเพราะว่าจริงๆแล้วนักร้องดังระดับนี้แล้วใจกล้าขนาดนี้นะครับแต่งตัวที่แบบว่าหลุดโลกนี่หายากหายากแล้วปรากฏว่ามันก็มีอานิสงส์ส่งผลให้เธอดังระเบิดแล้วก็ดังไม่หยุดนะครับได้รางวัลต่างๆ มากมายนะครับเพราะฉะนั้นคนเราบางทีเกิดมาไม่สวยตัวเตี้ยนะครับแล้วก็หุ่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ร้องเพลงก็เสียงก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่านักร้องคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าสามารถหาจุดเด่นนะครับโดยการที่เสริมเครื่องแต่งกายลงไปเสริมเครื่องประดับแต่งหน้าแต่งตาทำผมซะคุณก็สามารถจะเป็นนักร้องดังระดับโลกได้ เรื่องนี้นะครับจริง ๆ แล้วรัฐบาลไทยก็น่าจะส่งเสริมศิลปินไทยให้ไประดับโลก ด้วยการที่ต้องนั่งจับมือกับเอกชนครับเห็นไหมฮะซึ่งเรื่องแบบนี้นี่อันนี้อาจจะแรงไปนิดนึงคนไทยนักร้องไทยอาจจะไม่กล้าใส่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลดลงมาสักหน่อยหนึ่งผมเชื่อว่าก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจ สามารถจะเป็นข่าวพาดหัวระดับโลกได้เลยนะครับ ก็ต้องตามดูกันนะครับว่าเลดี้กาก้าเธอจะไปได้อีกสักแค่ไหนนะครับ ถัดมาครับเป็นเรื่องของโลกอนาคตเหมือนกันดูแล้วเหมือนกับนิยายนะครับแต่จริงๆแล้วเขาคิดค้นวัสดุแบบใหม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าจะมาทำเป็นเครื่องบินได้เมื่อไหร่ในเรื่องของความปลอดภัยต้องดูกันอีกขั้นหนึ่งนั่นคือ Airbus ที่มันเป็นวัสดุโปร่งใสโปร่งแสงนะครับเวลาที่บินขึ้นจากรันเวย์ไปบนท้องฟ้าแล้วเนี่ยรอบข้างของคุณก็จะเป็นโปร่งแสงหมดมองไปเห็นแต่ท้องฟ้าเหมือนลอยอยู่ในก้อนเมฆนะครับมาดูกันครับ Transparent Airbus นี่เป็นคอนเซปต์ใหม่นะครับซึ่งเขาดีไซน์เครื่องบินมาให้ใช้วัสดุพิเศษนะครับหลังจากที่ take off จากเครื่องบินโทษจากสนามบินขึ้นไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นระบบอัตโนมัติแทบทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องบินที่เป็นวัสดุทึบแสงหรือ opaque นี่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น transparent หรือโปร่งแสงได้ขึ้นนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ความฝันครับเพราะว่าเขากำลังคิดค้นกันอยู่นะครับแต่ว่ายังคงต้องผ่านเรื่องของมาตรการความปลอดภัยอีกหลายขั้นทีเดียวนะครับ นี่คือภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ 3D 3D Max ให้เห็นโครงสร้างเครื่องบินนี้นะครับซึ่งพื้นนี่จะเป็นรูปของตารางคล้ายๆรังผึ้งนะครับแล้ววัสดุที่ว่านี้เนี่ยพอขึ้นไปบนท้องฟ้ามันก็จะสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นโปร่งแสงโปร่งใสได้ จอคอมพิวเตอร์อีกหน่อยอาจจะเป็นแค่โฮโลแกรมนะครับคือเป็นภาพสามมิติลอยในอากาศ สามารถจะดูหนังได้ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรที่เป็นวัสดุแข็งๆมานะฮะ เทคโนโลยีพวกนี้นี่ดูเหมือนกับเป็นเรื่องของโลกอนาคตแต่มันก็กำลังมานะครับจริงๆยังมีภาพอีกเยอะแยะเลยแต่มีเวลาจำกัดนะครับถัดมาครับเรื่องของการสร้างคนพันธุ์ใหม่นะครับประเทศจีนนี่ก็กำลังคิดสร้างคนพันธุ์ใหม่เพราะว่าจีนนี่ปัจจุบันเริ่มที่จะกล้าวิจารณ์ตัวเองแล้วก็เริ่มที่จะ ตำหนิระบบการศึกษาตัวเองว่ายังไม่ดีพอทั้งที่จริงๆแล้วจากข้อมูลนะครับถ้าคนที่ไปเรียนต่อในต่างประเทศเราจะพบว่า professor ที่เก่งๆของจีนส่วนใหญ่นะครับเป็นคนจีนส่วนใหญ่ในอเมริกาแล้วก็เก่งเรื่องคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งของโลกเลยครับมาดูกันครับ รัฐบาลจีนนี่ก็วิจารณ์ตัวเองว่าข้อด้อยของระบบการศึกษาของจีนนี่คือว่าเขาพยายามจะสอนให้เด็กนี่ว่ายน้ำในห้องเรียนนะครับแล้วพวกนี้ก็สอบผ่านกันหมดแต่พอไปเจอแม่น้ำจริงๆกับตัวสั่นงันงกนะครับแล้วก็พอโดดไปในแม่น้ำก็ต้องจมน้ำตายนะครับปัจจุบันจีนให้เงินกู้นักศึกษาจบใหม่ด้วยไปทำธุรกิจตัวเองด้วยเงินประมาณ 300,000 บาทนะครับหรือประมาณ 50,000 หยวนนะครับไปหัดทำธุรกิจ เพราะนั้นจีนนี่เขาก็เริ่มที่จะพยายามส่งเสริมให้เด็กเนี่ยนะครับเป็นอัจฉริยะในหลายๆเรื่องนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วคือในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับจีนนี่เขาอยากจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าอีกไม่นานนี่จีนมาแทนที่อเมริกาแน่นอนนะครับปัจจุบันจีนเองก็ใช้น้ำมันนะครับใช้พลังงานมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกแทนที่อเมริกาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอีกหลายๆอย่างนี่จีนก็ คิดว่าคนของเขาเนี่ยเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญนะครับซึ่งในต่างประเทศนั้นจีนนี่จะเก่งเรื่องวิทยาศาสตร์มากครับถ้าเป็น part คณิตศาสตร์อย่างของข้อสอบปริญญาตรี SAT ที่คนไปเรียนต่ออเมริกาหรือ GRE GMAT ที่ไปเรียนต่อสายวิทยาศาสตร์หรือทางบริหารธุรกิจเนี่ยเด็กจีนจะทำคะแนนคณิตศาสตร์ได้เกือบเต็มครับ 99 98% กันเยอะแยะไปหมดเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขานะครับแต่ภาษาอังกฤษก็จะร่วงกันเป็นแถวนะฮะนั่นคือการสร้างคนพันธุ์ใหม่ของจีนแผ่นดินใหญ่นะครับถัดมาการสร้างคนพันธุ์ใหม่ของไต้หวันนี่นะครับเขาก็ได้สร้างอุทยานวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแล้วก็เชิญชวนชาวจีนไต้หวันที่ทำงานในสหรัฐอเมริกาให้หอบหิ้วโครงการและมันสมองกลับมาสร้างธุรกิจใหม่ในไต้หวันโดยรัฐบาลไต้หวันจะจัดสถานที่ประกอบการให้ฟรีจัดห้องแลบอย่างดีให้ฟรีนะครับสำหรับทำ Research and Development ทำวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วรัฐบาลไต้หวันก็จะจัดเงินทุนหมุนเวียนให้อีกต่างหากนะครับซึ่งจริงๆแล้วเครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อ Acer ที่โด่งดังนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เกิดจากอุทยานวิทยาศาสตร์ของไต้หวันนี่เองนะครับ อีกอันนึงนะครับการสร้างคนพันธุ์ใหม่ของเกาหลีใต้นะครับเขาบอกปัจจุบันนี่หนุ่มสาวชาวโสมเกาหลีใต้นี่ที่จบปริญญามาก็เยอะนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าไม่มีงานทำครับคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทในเกาหลีใต้นี่เดินเตะฝุ่นอยู่หลายแสนคนนะครับเพราะว่างานในเกาหลีใต้นี่หายากจริงๆนะครับถ้าไม่เก่งจริงไม่มีเส้นปึ๊กปักนี่หางานได้ลำบากนะครับฟังดูคล้ายๆกับประเทศเราเหมือนกันนะครับผมประเมินว่าคนที่จบปริญญาโททางด้านบริหารธุรกิจ MBA นี่ผมว่ามีอยู่หลายหมื่นคนเหมือนกันที่ไม่ได้มีงานทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็อยู่ที่บ้านทำกงสีกันไปนะครับก็หลอกตัวเองว่ามีงานทำจริงๆก็ยังอยู่กับพ่อแม่อยู่นะครับ รัฐบาลเกาหลีใต้นี่ก็เลยไปสำรวจความคิดเห็นหนุ่มสาวชาวโสมที่ตกงานก็พบว่ามีประมาณสัก 30,000 คนครับที่จะไม่รองานแล้วอยากจะทำ SME อยากจะมีธุรกิจของตัวเอง ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นธุรกิจเชิงสร้างสรรค์ Creative Business มีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับซึ่งรัฐบาลเกาหลีใต้ก็สนับสนุนครับปีที่ผ่านมานี่ธุรกิจสร้างสรรค์นี่นะครับมีการเติบโตประมาณ 15% นะครับแล้วนอกจากนี้รัฐบาลเกาหลีใต้ก็พยายามจะเชิญชวนคนเกาหลีที่ทำงานและก็เรียนอยู่ในสหรัฐนี่ให้กลับมาทำธุรกิจหรือร่วมทุนกับคนรุ่นใหม่ในแผ่นดินแม่เกาหลีใต้จะดีกว่านะครับท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนปัจจุบันคือท่านลีเมียงบักนี่ก็เปรยให้คนเกาหลีใต้ฟังบอกว่าเอ๊ะทำไมเกาหลีใต้นี่ไม่มีคนรุ่นใหม่ที่เก่งๆอย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าพ่อ Facebook บ้างนะครับซึ่งเขามีคนที่ใช้เครือข่ายของ Facebook มากถึง600ล้านคนทั่วโลกนะครับเพราะเกาหลีใต้เองจริงๆก็เก่งเรื่องของคอมพิวเตอร์ IT ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ มาตรการที่น่าสนใจเกาหลีใต้คือว่าเขามีโครงการจะสร้าง CEO นะครับรุ่นหนุ่มสาวโดยที่รัฐบาลเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันครับจะจัดสรรที่ประกอบการให้ฟรีแล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนให้อีกจำนวนหนึ่งเพื่อสร้างเถ้าแก่น้อยให้เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ให้มากที่สุดนะครับฟังก็ดีใจครับรัฐบาลเขาเห็นคุณค่าของอย่างมากเลยแต่พรรคการเมืองไทยปัจจุบันกลับไปชูนโยบายประชานิยมซะเยอะไม่ค่อยมีพรรคไหนนะครับที่มาชูนโยบาย SME นะครับผู้ประกอบการไทยให้เด่นขึ้นบ้างนะครับสำหรับบทความเรื่อง SME นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าผมมีเขียนบทความเรื่อง SME เนี่ยนะครับลงในหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจทุกวันอาทิตย์นะครับลองไปเปิดอ่านดูอย่างอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับผมเขียนเรื่องของปัญหาอุปสรรค ของ SME ที่ซ้ำซากมากแล้วรัฐบาลไทยก็ไม่เคยคิดจะช่วยหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างจริงจังลองไปอ่านดูฐานเศรษฐกิจประมาณหน้า8หน้า10เนี่ยนะครับถัดมาครับเรื่องของการส่งข้าวไทยนะครับพาณิชย์ก็บอกว่าประเทศไทยตอนนี้ก็เป็นแชมป์ส่งออกข้าวครับไปดูกันครับ ทางด้านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เปิดเผยถึงแนวโน้มการส่งออกข้าวปี 54 ว่าไทยยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำการส่งออกข้าวของโลกได้โดยทั้งปีคาดว่าส่งออกได้มากกว่า 10 ล้านตันนะครับเป็นเงินรายได้เข้าประเทศประมาณ 1.7 แสนล้านบาทนะครับซึ่งความต้องการซื้อข้าวจากต่างประเทศในครึ่งปีหลังนี่แนวโน้มสูงครับเพราะว่าหลายประเทศประสบปัญหาภัยธรรมชาติ ผลผลิตข้าวได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นอีกหลายประเทศก็ยังสนใจนำข้าวจากไทยนะครับซึ่งประเทศไทยนั้นมีเกษตรกรปลูกข้าวมากถึง3 ล้าน7แสนคนนะครับ3 ล้าน7แสนคนเป็นผู้โชคดีนะครับเพราะข้าวยังราคาดีอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับบอกว่าแต่ถ้าผลผลิตประเทศในประเทศไทยมีมากนี่ราคาข้าวอาจจะลดลงนิดหน่อยนะครับแล้วรัฐบาลก็มีนโยบายจะระบายสต็อกข้าว นะครับดังนั้นผู้ซื้อก็ไม่จำเป็นต้องแย่งกันซื้อราคาก็ไม่น่าจะเพิ่มมากนักนะครับนอกจากนี้การใช้โครงการประกันรายได้ของรัฐบาลนี่ก็จะมีส่วนทำให้ราคาเฉลี่ยของข้าวต่อตันนี่นะครับลดลงจนใกล้เคียงกับราคาคู่แข่งอย่างเวียดนามนะครับโดยขณะนี้ราคาข้าวไทยนี่แพงกว่าราคาข้าวเวียดนามเพียงตันละ10เหรียญนะครับจากเดิมที่เคยแตกต่างกันถึง70เหรียญนะครับแสดงว่าเวียดนามนี่ก็เก่งขึ้นเยอะนะครับ ทางด้านคุณพรทิวารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นี่ก็โชว์ผลงานนะครับทวงหนี้ข้าวประมาณ 1,093 ล้านบาทจากรัสเซียสำเร็จนะครับแล้วก็คาดว่าจะโอนเงินได้ไม่เกินวันที่ 12 กรกฎาคมนี้แล้วต่อไปก็จะดันส่งออกข้าวไทยไปรัสเซียเพิ่ม ตั้งเป้าว่าปีนี้จะขยายตัวถึงประมาณ 50% นะครับเพราะนั้นตลาดรัสเซียก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่มีศักยภาพมากนะครับจากเดิมนี่ ส่งออกแค่700ล้านเหรียญสหรัฐปีนี้คิดว่าจะส่งออกสัก 1,050 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่น่าสนใจสำหรับตลาดรัสเซียเช่นเครื่องปรับอากาศยานยนต์และชิ้นส่วนนะครับพวกข้าวไก่อาหารสำเร็จรูปสำหรับคนรัสเซียเป็นต้นนะครับ ถัดมาครับอีกข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้คุณผู้หญิงต้องฟังไว้นะครับคุณผู้ชายที่สำอางหน่อยชอบความสวยความงามก็ต้องฟังครับเรื่องของยาฉีดขาวนะครับกลูตาไทโอนอันตรายมากนะครับโดยเฉพาะที่ขายกันถูกๆตามเว็บไซต์นี่ฉีดไม่เป็น ถึงตายนะครับเรามาดูข่าวกันครับนะครับอย.ก็เตือนภัยครับว่ายาฉีดขาวนี่นะครับที่มีตัวยากลูตาไทโอนนี่มีการขายผ่านเว็บไซต์กันอย่างโจ๋งครึ่มนะครับแล้วก็อ้างสรรพคุณว่าฉีดแล้วทำให้ผิวขาวนะที่ไปจับมาพบของกลางกว่า 800,000 บาทนะครับโดยร่วมกับตำรวจปอท.กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็ได้ของกลางเป็นยากลูตาไทโอนชนิดน้ำสูตรเข้มข้นหรือผิวขาวแล้วก็มีครีมรกแกะนะครับที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า placenta เอารกแกะเนี่ยมาทำเป็นเครื่องสำอางแล้วก็มียาฉีดคอลลาเจนมีโบท็อกที่ฉีดแล้วทำให้หางตาของคุณเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นนะครับแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ 800,000 บาท จริงๆแล้วผู้ลักลอบจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมความงามพวกนี้นะครับไม่ได้รับอนุญาตจากอย.เลยนะครับแล้วก็ขายผ่านทางเว็บไซต์ชื่อว่า White Fairy Skin นะครับ WHITE White Fairy แปลว่านางฟ้าเนี่ยครับ FAIRY แล้วก็ Skin แปลว่าผิวนะครับ whitefairyskin.com นะครับแล้วก็สั่งซื้อยาของกลางจากเอเย่นประเทศในโซนยุโรปนะครับอย.ก็วางแผนล่อซื้อยากลูตาไทโอนขวดหนึ่งประมาณ 4,500 บาททางเว็บไซต์นะครับแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารผู้ต้องหาแล้วก็นัดส่งสินค้ากันตรงบิ๊กซีลาดพร้าวก็จับได้คาหนังคาเขานะครับสำหรับราคาค่าบริการนี่สารเสริมความงามที่มีการลักลอบนำยากลูตาไทโอนมาฉีดทำให้ผิวขาวนี่เขาคิดค่าบริการคอร์สละ 14,000 บาทนะครับซึ่งต้องฉีดประมาณ 6 เข็มติดต่อกันไอ้ตัวยานี้มันก็น่ากลัวครับเพราะว่ามันจะทำให้เซลล์ผิวหนังนี่เสื่อมชั่วคราวหยุดการผลิตเม็ดสีน้ำตาลนะครับที่เรา pigment cell นะครับเพราะพอมันหยุดผลิตเม็ดสีนี่ pigment เนี่ยครับทำให้ผิวหนังนี่มันซีดนะครับขาวมันสดใสมันซีดครับแล้วอยู่ได้ประมาณ 6 เดือนนะครับแล้วก็ไปฉีดใหม่นะครับจริงๆแล้วไม่มีตัวบ่งชี้ว่าต้องฉีดไอ้กลูตาไทโอนเข้าไปในร่างกายเท่าไหร่ถึงจะพอดีนะครับแต่บางคนก็มีผลข้างเคียงเกิดผิวหนังแดงนะครับความดันโลหิตต่ำหอบหืดเฉียบพลันนะครับบางคนก็ตัวบวมหลอดลมตีบหายใจติดขัดหายใจไม่ออกนะครับบางคนแพ้มากนี่ช็อกตายเลยนะครับ แล้วไอ้ตัวยากลูตาไทโอนยาฉีดขาวนี่มีผลต่อระบบตับครับกับกระเพาะอาหารในระยะเวลา 5-10 ปีนะครับเพราะตับนี่เป็นตัวทำลายพิษพวกสารเคมีต่างๆถ้ากลูตาไทโอนนี่ตับมันทำลายพิษไม่ได้บดมันสะสมนะครับก็อาจจะเสียชีวิตได้ภายใน 10 ปีนะครับทำเป็นเล่นไปถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงนะนั่นเพราะนั้นถ้าใครพบการขายยาฉีดขาวนะครับที่ ผิดกฎหมายนะครับไม่มีแพทย์ดูแลนะครับขอให้แจ้งมาที่สายด่วน 1556 นะครับแล้วก็หรือพบการขายทางเว็บไซต์นี่ก็แจ้งมาทางกระทรวง ICT นะครับตำรวจก็จะเข้าไปจัดการเป็นเรื่องความปลอดภัยที่น่าเป็นห่วงนะครับก็เดี๋ยวโฆษณากันสักครู่ก็กลับมาดูกันครับ ครับกลับมาดูเรื่องกลยุทธ์การตลาดกันต่อนะครับการตลาดตอนนี้ที่ร้อนแรงมากๆเลยก็คือเรื่องของ YouTube นะครับหรือเรื่องของโซเชียลมีเดียออนไลน์นะครับวิดีโอคลิปเนี่ยนะครับในต่างประเทศนี่จะมีจำนวนมากที่ว่าคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเจอว่าโอ้ยเป็นล้านที่มีคนดูนะครับไม่ใช่แค่หลักหมื่นหลักแสนแต่วิดีโอคลิปของคนไทยนะครับที่ไม่ใช่พวกประเภทโป๊หรือทะลึ่งนี่นะครับที่เป็นเรื่องที่สร้างสรรค์เนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างวิดีโอคลิปไทยที่เข้าถึงหลัก 7-8 แสนหรือถึงหลักล้านแล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าบางครั้งหนังโฆษณาที่ใช้งบประมาณ 20-30 ล้านฉายตามฟรีทีวี3579นี่คนดูบางทีไม่ได้ดูครับก็เปลี่ยนช่องไปดูละครเปลี่ยนช่องไปดูเรื่องอื่นๆกันเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ YouTube หรือเรื่องของออนไลน์โซเชียลมีเดียตรงนี้น่าสนใจนะครับมาดูกันครับ แนวโน้มการตลาดดิจิทัลที่น่าจะแรงในปีนี้นะครับคือเนื้อหาในรูปแบบวิดีโอนะครับที่เราเห็นใน YouTube นะครับที่เห็นในภาพเป็นมิวสิกวิดีโอชื่อเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายของเอิ้นขวัญวรัญญานะครับให้ทายครับมีคนดูเท่าไหร่ในเว็บไซต์นะครับใน YouTube นะครับประมาณ 3 ล้านคนขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวผมรอภาพนิดหนึ่งนะครับยังเป็นภาพของมิวสิกวิดีโอลูกทุ่งนะครับชื่อว่าเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายอีกอันนึงเป็นของนักศึกษา ABAC ครับชื่องานส่งคุณครูนี่ทำเป็น ละครสั้นเรียกว่า AU Plus Dating Game นะครับซึ่งฉากตอนจบของแต่ละตอนแต่ละฉากก็จะมีให้ผู้ชมได้เลือกตัดสินใจเอาเองไปคลิกสิ่งที่ตนเลือกและถูกส่งไปยังวิดีโอคลิปไฟล์ถัดไปทำให้คนดูแต่ละคนสามารถเจอตอนจบที่หลากหลายมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ทำกันเองของนักศึกษานะครับตัวละครก็เป็นเด็กน่ารักนักศึกษา ABAC นะครับแต่ว่าก็มีคนดูมากถึง 4-5 แสนคนนะครับนี่ขนาดทำกันเล่นๆนะครับ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าหลายๆค่ายที่พยายามใช้เงินไปโปรโมชั่นไปออกบูธแม้กระทั่งจัดงานแฟชั่นโชว์หรืออีเวนต์ตามห้างสินค้าต่างๆใช้เงิน 2-3 ล้านนี่บางทีสู้เด็กนักเรียนอย่างเด็ก ABAC หรือว่าอย่างมิวสิกวิดีโอที่เป็น YouTube คลิปออนไลน์ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนคลิกเข้าไปดูแล้วก็คลิกซ้ำด้วยนะครับแสนเป็นล้านคนนะครับมันเรื่องของ YouTube เรื่องของโซเชียลมีเดียนี่บอกได้เลยครับว่าประมาทไม่ได้กำลังมาแรงเมื่อเทียบกับสื่อโฆษณาบางประเภทอย่างเช่นหนังสือพิมพ์นะครับผมเพิ่งไปเช็คตัวอย่างงานวิจัยเขาบอกว่าตอนนี้สื่อหนังสือพิมพ์มียอดขายโฆษณาลดลงไปเกือบ 25% นะครับสถานการณ์กำลังลำบากครับหนังสือพิมพ์โดยเฉพาะทางด้านธุรกิจและหนังสือพิมพ์ทั่วไปนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นี่แทบจะไม่ค่อยได้อ่านกันชอบเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตใน YouTube กันมากนะครับแล้วก็ชอบดูโทรทัศน์มากกว่านั่งอ่านหนังสือพิมพ์นะครับนั่นก็เป็นเรื่องของAU Plus Dating Game นะครับ เป็นวิดีโอคลิปไฟล์นะครับ ถัดมา ถ้าไม่รอภาพ <laughs> ก็จะเป็นเรื่องของงานLG Pop O Lollipop นะครับคล้ายๆกันครับ LG Lollipop นี่ก็จะเป็นหนังแนวรักวัยรุ่นนะครับเป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือของ LG มาเป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับของAU Plus Dating Game นะครับแต่เขาเป็นเน้นเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีวิดีโอคลิปของธนาคารทหารไทย TMB นะครับ
ถ้าทีมฟุตบอลของเรา
เป็นชื่อ Make the Difference ซึ่งเขาก็เปิด
คงต้องย้อนกลับไปที่วันแรก
ทั้งในรถไฟฟ้าแล้วก็ไปใส่ไว้ใน YouTube เป็นคลิปใน
ที่นี่ชาวบ้านชอบดูฟุตบอลกันมาก แต่ไม่มีใครเคยเล่นหรอก
เขาเรียกอะไรฮะในเว็บไซต์ด้วยนะครับ
เพราะอย่างที่เห็น เรากินกันอยู่บนน้ำมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ซึ่งมันจะเหมือนกับละครนะครับโดยมีฉากบนเกาะปันหยีซึ่งชาวบ้านตรงนั้นส่วนใหญ่ต่อแพอยู่อาศัยกันนะครับไม่มีสนามฟุตบอลจะเตะ
เพราะที่นี่ไม่มีผืนดินสักนิด กีฬาอย่างเดียวที่เล่นกันได้คือแข่งเรือ ไม่ก็หม้อก็เลี้ยงปลาที่จับได้
ลองฟังเสียงในฟิล์มดูนะครับ
แต่หลังจากวันนั้นพวกเราเลยคิดตั้งทีมฟุตบอลของเราขึ้นมา
เอ๊ะเด็กพวกนี้ส่งเสียงอะไรกันปลาเปิ้ลหนีหมดแล้ว
เราตั้งทีมบอลเราจะเป็นแชมป์โลก
มีแต่ทะเลเต็มที่กับทีมตกหมึก
จริงอย่างที่แกพูด พวกเราไม่มีแม้แต่ที่ให้เล่นฟุตบอล
ถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไร TMB เชื่อว่าพลังในตัวคุณเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น
ครับคลิปนี้ก็มีคนดูเกือบ 800,000 คนนะครับไม่ธรรมดานะครับเพราะนั้นถ้าใครมีวิดีโอคลิปที่น่าสนใจแตะระดับหลักล้านนี่ส่งมาเผยแพร่กันได้นะครับเป็นเครื่องมือการตลาดทันสมัยแบบใหม่จริงๆนะครับถัดมาอีกข่าวที่น่าสนใจวงการแอร์กับสจวตครับให้ท่านผู้ชมลองทายว่าตอนนี้แอร์กับสจวตของสายการบินไหนที่ร้อนแรงที่สุดนะครับคำตอบก็คือ Virgin Airlines ครับไปดูกันครับ ผลจากการสำรวจสุ่มถามผู้โดยสารนี่ต้องยกให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทั้งชายและหญิงของสายการบิน Virgin Atlantic นะครับร้อนแรงดูดใจมากที่สุดนะครับเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 นี่ตามมาด้วยสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับเขาบอกว่าแอร์สวยนะครับอันที่ 3 คือ Etihad Airways อันใหม่นะครับ ซึ่งเขาสำรวจประมาณ 1,000 คนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ Virgin Atlantic นี่ได้คะแนน 53% ส่วนสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้ 18% ห่างกันเยอะ Etihad Airways นะครับได้ 12% นะครับซึ่งผลสำรวจดังกล่าวนี่จริงๆแล้วสมาคมอาชีพลูกเรือ APFA เขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ค่อยจะน่าตลกหรือว่าน่าพอใจสักเท่าไหร่เพราะเขาถือว่าอาชีพเขาเป็นอาชีพที่มีเกียรติไม่ได้เฉพาะหน้าตาสวยหน้าตาหล่อเท่านั้นเพราะลูกเรือเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแอร์สจ๊วตนี่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการรับผิดชอบระหว่างเที่ยวบินนะครับความปลอดภัยผู้โดยสารช่วยเหลือผู้โดยสารมากกว่าการเสิร์ฟน้ำอาหารนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอเมริกานี่หลังจากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม 9/11 นะครับกลุ่มก่อการร้ายใช้เครื่องบินโจมตีมหานครนิวยอร์กและวอชิงตันจนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนี่ก็ถือว่าแอร์และสจ๊วตนี่มีบทบาทอย่างมากนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ สมาชิกที่เป็นลูกเรือสายการบินสหรัฐทั้งหมดตอนนี้มีประมาณ 18,000 คนนะครับแล้วก็อันดับ 4 อันดับ 5 ที่ถือว่าแอร์กับสจ๊วตหล่อสวยก็คือสายการบินเอมิเรตนะครับได้ 11% แล้วสายการบินแอร์ลิงกัสสัญชาติไอร์แลนด์ได้ที่ 6% ตามลำดับนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มีผลสำรวจมาบอกว่า มีข่าวล่าสุดว่า Etihad Airways นี่กำลังซื้อตัวนักบินนะครับนักบินจากการบินไทยไปด้วย ค่าตัวสูงลิ่วนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีญาติพี่น้องมีลูกหลานนะครับยังคิดไม่ออกจะเป็นอะไรผมบอกได้เลยครับว่าอนาคตอันใกล้นี้นักบินนะครับนักบินครับไม่ใช่แอร์หรือสจ๊วตนะครับนักบินจะเป็นอาชีพที่ขาดแคลนแล้วก็มีค่าตัวสูงมากนะครับอย่างที่บอกก็คือ Etihad Airways ก็กำลังประมูลซื้อตัวนักบินจากสายการบินของเรานะครับไทยอินเตอร์ไปเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นอีกหน่อยก็จะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนบุคลากรตรงนี้แน่นอนนะครับอย่างที่เห็นในภาพจะเป็นแอร์สวยๆที่เซ็กซี่เขาภาษาอังกฤษเขาเรียกคำว่า hot นะครับของ Virgin นะ แอร์ไลน์นะครับก็ดูกันเอาเองนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบพนักงานไทยอินเตอร์สิงคโปร์แอร์ไลน์จากจีนบอกที่ความอ่อนหวานนุ่มนวลมากกว่านะครับหรือทางญี่ปุ่นนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถัดมาครับเป็นข่าวเรื่องของการแข่งขันทางการตลาดห้างสรรพสินค้านะครับก็คือคูปองเงินสดระหว่างโลตัสกับบิ๊กซีนะครับ ก็มีศึกโปรโมชั่นกันมาตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วตอนนี้ก็มีเรื่องของคูปองส่วนลดเงินสดที่ผู้บริโภคสามารถจะตัดได้จากหนังสือพิมพ์รายวันนะครับทำให้บรรดาผู้บริโภคและแม่บ้านนี่ตื่นตัวกว้านซื้อหนังสือพิมพ์นะครับเพื่อจะครอบครองคูปองเงินสดลดราคาให้ได้มากที่สุดนะครับทางด้านเทสโก้โลตัสเขาบอกว่าเพียงแค่ตัดคูปองจากหนังสือพิมพ์แล้วนำไปใช้ได้ทันทีนี่มันจะต่างจากการกำหนดให้ซื้อตามเงื่อนไขและถึงจะมีสิทธิ์ได้คูปองเงินสดเพื่อนำไปซื้อครั้งต่อไปนะครับซึ่งแม่บ้านก็ตื่นเต้นครับไปหาซื้อหนังสือพิมพ์ย้อนหลังมาจากที่ต่างๆนั้นตัดกันยกใหญ่นะครับแล้ว Tesco Lotus ก็มีแคมเปญQuick Check Out Green Line อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าไม่ต้องต่อคิวชำระเงินนานนะครับแล้วก็มีแคมเปญรับประกันความถูกต้องของราคานะครับถ้าไปพบว่าที่อื่นแพงกว่านะครับมารับประกันคืนเงินส่วนต่าง2เท่าสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาทต่อ1ใบเสร็จนะครับและขอเงินคืนได้จาก Tesco Lotus ได้ภายใน7วันถ้าที่อื่นราคาแพงกว่าเขานะครับทางด้าน Big C จริงๆก็ใช้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับมีการมอบคูปองเงินสดมูลค่า220 บาทนะครับเมื่อซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทแต่หลังจากนั้นเพียงแค่2วัน Tesco ก็เกทับครับบอกว่าคูปองมูลค่า110 บาทแล้วก็ซื้อครบ600 บาทก็ใช้ได้แล้วนะครับเทียบไปเทียบมาก็ลดแค่ประมาณ 10% นะครับแล้วเดือนเมษายนที่ผ่านมา Tesco ก็บอกว่าถ้า แจกคูปองมูลค่า120 บาทเมื่อซื้อสินค้าครบ700 บาทนะครับแล้วก็ลงในหนังสือพิมพ์ติดกัน4วันบิ๊กซีก็เกทับต่อนะบอกว่าซื้อครบ 2,000 บาทรับส่วนลด100 บาทไปเลยนะครับก็ประมาณลด 5% ที่ห้างเลยนะครับไม่ต้องรอตัดคูปองจากหนังสือพิมพ์นะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นการวิเคราะห์จากผมว่าการตัดคูปองจากหนังสือพิมพ์นี่จริงๆแล้วมันก็ทำให้ลูกค้าตื่นเต้นนะครับมีส่วนร่วมได้ง่ายแล้วลูกค้าก็อยากจะขอให้มีส่วนลดเยอะๆนะครับซึ่งบางครั้งการที่ลดที่ห้างเลยบางทีก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆเท่าที่อ่านจากหนังสือพิมพ์ไม่รู้เป็นเพราะอะไรฝ่ายประชาสัมพันธ์โลตัสคงจะเก่งนะครับเพราะมักจะเขียนว่าโลตัสไล่ทุบบิ๊กซีจริงๆก็ลดเปอร์เซ็นต์พอๆกันนะครับตอนผมเรียนที่อเมริกานี่มักจะมีคนแก่ใจดีชอบยื่นคูปองให้ตอนต่อแถว เพราะว่าคนไทยโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ชายไม่ค่อยนิยมเรื่องคูปองกันครับก็วันนี้มีข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับวันจันทร์ที่4กรกฎาคมนี้จะย้ายไปตอน5ทุ่มนะครับอีกวันอาทิตย์หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ